สวัสดีครับคุณผู้ชม ก็ยินดีต้อนรับกลับมาสู่เกม Farming Simulator ยี่สิบสอง นะครับ จาก อี พี ที่แล้วเนี่ยที่เราได้ทำการ เดินทัวร์แมปนะครับ แล้วก็ มาหยุดที่ตรงนี้เมื่อช่วงท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาสู่จุดเดิม แต่ว่าในอีกช่วงเวลาหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าเวลาใน Simulator เนี่ย มันผ่านไปหลายเดือนแล้วนะครับ จริงๆตอนที่เราไม่ได้เข้าเกมเนี่ย เวลามันก็จะหยุดนิ่งนะครับ เพียงแต่ว่าในช่วงที่ผมไม่ได้บันทึกเนี่ย ผมก็มีโอกาสได้เข้ามาแล้วก็ ทำอะไรไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวจะพามา เล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดประสงค์หนึ่งของคลิปนี้เนี่ยก็คือเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่า ตอนนี้เนี่ย แบตเตอรี่ของเรามันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราลองเล่นให้มันไปเหลือสักประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยากรู้ว่ามันจะได้สักกี่นาทีกัน โดยที่ผมจะไม่ไม่ตัด ไม่ตัดทอนมากนะครับ จะได้เห็นเวลาจริงๆเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับ ตีไปประมาณ อ่า สิบห้านาฬิกาบ่ายสามครึ่งแล้วกันนะครับ กับแบตเตอรี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ตอนนี้เหลือหก เหลือ หกสิบเก้า แล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเดินกันต่อ อ่า จริงๆ อ่า แมปนี้เนี่ยมันสวย สวยมากเลยนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางไหนดี ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเดินมาจากฝั่งนี้เนาะ เอ่อ ก่อนที่จะเดินไปขึ้นไปข้างบนเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวเราเดินลัดมาทางซ้ายตรงนี้ดีกว่า อ่ะ ตรงนั้นนะครับ ตรงสิ่งก่อสร้างกำแพงคล้ายๆกำแพง เอ่อ สิ่งก่อสร้างตรงนั้นเนี่ยเราได้เดินทัวร์ไปแล้วรอบที่แล้วนะครับ ที่อยู่ตรงกลางหน้าจอ แต่เดี๋ยวครั้งนี้เดี๋ยวเราจะลองเดินลัดสนามไปฝั่งโน้นแล้วกันนะครับ เดินลัดแผนที่ไปทางนั้น โอ้ มีกังหัน กังหันนั้นเนี่ยผมเป็นคน สร้าง ใส่เข้ามาเองนะครับ เพื่อที่จะผลิตไฟฟ้า แล้วก็ขายไฟฟ้านะครับ จะได้เป็นเงินค่าตอบแทนมา แต่เห็นว่าที่มุมบนขวาเนี่ยจะมีเลข เจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ ก็คือเป็นจำนวนเงินที่เรามีอยู่ในตอนนี้ เงินในเกมนะครับ เงินในโปรแกรมจำลองนี้ เจ็ดแสนสี่หมื่น ดอลลาร์นะครับ ก็หลักๆเนี่ยก็จะได้มาจากกังหันพวกนี้นั่นเอง โอ้ สวยมาก ช่วงนี้เป็นเดือนมกราคมนะครับ ในแมปตรงนี้เนี่ย เดือนมกราคม ก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับเนี่ยหิมะตกโคลนเต็มไปหมดเลยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยน่าจะปลูกอะไรไม่ค่อยได้นะครับ นอกจากฝ้าย เดี๋ยวผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวลองลองเลื่อนมาดูเนี่ยนะครับ เส้นทางขวาเนี่ยตรง January เนี่ย มันปลูกอะไรไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าในเดือนต่อไปเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย February เนี่ยน่าจะปลูก cotton ได้นะครับ นี่ปลูกฝ้ายได้ cotton เนี่ยปลูกฤดูหนาวได้นะครับ เราก็จะปลูกฝ้ายฤดูหนาว ซึ่งก็น่าสนใจนะครับ ปลูกฝ้ายเพราะว่า อ่าราคามันดีนะครับ ราคาดี ปลูกฤดูหนาวได้อีกต่างหากนะครับ ที่ตรงนี้เนี่ยสวยมากเลย เป็นเนินเนินสูงที่ราบสูง เออเรียกว่าที่ราบได้ไหม มันเป็นเนินเนินแบบนี้นะครับกึ่ง เนินภูเขาเล็กๆตรงนี้ สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมาซื้อที่ตรงนี้แล้วก็ ทำการเพาะปลูกสักอย่างหนึ่งตรงนี้นะครับ อันนี้คือ โรงงานอะไรเนี่ย พลังงานจาก charcoal จากการเผาถ่านอ้าวไบโอแก๊ส ครับผมไบโอแก๊ส เราเอาเศษไม้เอากิ่งไม้เอาท่อนไม้ท่อนซุงมาขายตรงนี้ได้นะครับ จริงๆผมก็เอามาขายตรงนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับตอนที่ตัด ตัด ตัดไม้ตรงที่เตรียมพื้นที่สำหรับสร้างบ้านนะครับ จริงๆผมสร้างบ้านไปแล้วที่อยู่ตรงกลางกลางแมปนะครับเดี๋ยวไปดูคร่าวๆจะอยู่นี่ตรงนี้เลย ซึ่งเป็นบ้านกลางน้ำที่ผมอยากมีในชีวิตจริงมากเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดู ดูในโปรแกรมจำลองตรงนี้ตรงนี้เนี่ยคือน้ำนะครับแล้วก็ผมไปสร้างบ้านตรงนี้ ตรงนี้มันเป็น เอ่อเป็นป่านะครับผมก็ตัดตัดแล้วก็เอาไม้มาขายตรงนี้แหละ ก็เช่นเคยนะครับเราอยู่ใน ROG Ally นะครับเล่นอยู่ใน ROG Ally โอ้ตรงนั้นสวยพาไปดูดูฝั่งนั้นก่อนดีกว่า ROG Ally นะครับ เราเริ่มคลิปมาได้สักประมาณ ห้านาที สิบนาทีหรือยัง แบตเตอรี่ก็หมดลงไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชม ตอนนี้แบตเหลือ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราอยู่ในโหมดเอ่อ Turbo นะครับ Turbo ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ จาก เจ็ดสิบ ตอนนี้ก็เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะอยู่ได้นานสักแค่ไหนกัน ตอนนี้ไม่ได้ชาร์จนะครับ ไม่ได้เสียบชาร์จ มันก็เป็นข้อพิจารณาที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่ ถ้าใครอยากจะเล่นนานๆ อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการพกพาออกไปข้างนอกเท่าไหร่นะครับ อย่างในตอนนี้เนี่ยเราก็นั่งเล่นอยู่บน ที่นั่งในบ้านนะครับ นั่งอยู่บนโซฟาเล็กๆนะครับ กลับจากทำงานหรือว่ากลับจากข้างนอกก็ มานั่งเล่นผ่อนคลายอิริยาบถได้นะครับ พอให้หายเหนื่อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ถือ ROG Ally ในมือสองมืออย่างเดียวเลย ไม่ได้ต่อสายชาร์จอะไรเลยนะครับ ก็ไม่ได้หนักมาก ถือว่าน้ำหนักกำลังพอดีนะครับ ถือว่าโอเคเลย แต่ข้อเสียก็ก็อย่างว่านะครับ ก็คือแบตเตอรี่มันค่อนข้างหมดเร็วหน่อย หมดเร็วพอสมควร โอ้ สวยมาก แปลงนี้ก็สวยนะครับ เนี่ยแปลงเนี่ย เนี่ยสองแปลงเนี่ยนะครับ สวยมาก ทำเลดีมากๆเลย ผมค่อนข้างชอบเนินแบบนี้นะครับ มัน อืม มัน มันดูมองไกลออกไปสุดลูกหูลูกตาดีนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่สวยมากๆของแมปนี้นะครับ เราอาจจะมาสร้างบ้านตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังบ้านตรงนี้ก็ทำเป็นจุดชมวิวแบบนี้นะครับ โอ้ ตอนนี้มันอาจจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มีแต่หิมะทั่วไปหมดเลย แต่สวยครับ สวยดี สวยมาก เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ กวาง โอ้โห ตกใจ เหมือนคนเลยนะครับเมื่อกี้ นึกว่าคนวิ่ง ที่ไหนได้ กวาง เนี่ย สวยดีนะครับตรงนี้ โอเค ไปต่อ ตอนนี้เราเดินเฉยๆนะครับ มันก็จะเอื่อยๆประมาณนี้แหละ จุดประสงค์หลัก อ่า จุด ลิ้นพัน <laughs> เพลียนะครับ เพลีย จุดประสงค์หลักก็เพื่อจะเดินทั่วแมปนะครับ ไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรมาก แต่ว่าก็อยากให้เห็นถึงแบตเตอรี่ที่มันลดลง เทียบกับระยะเวลาของคลิปนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่ตัดนะครับ คุณผู้ชมจะได้เห็นของจริงไปเลยว่า Farming Simulator มันกินไฟประมาณนี้แหละนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ขึ้นมาอีกนิดนึง Real Time Monitor นะครับ Square ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ตรง ตรงไหนดีอ่ะตรงนี้แล้วกันนะครับ เส้น เส้นเขียวๆนั้นคือ Frame Rate นะครับ มันคือ Frame Rate ตอนนี้ก็ประมาณสัก สี่สิบ บวกนะครับ สี่สิบห้า บวกลบ โอ้โห สวยมาก จริงๆ บรรยากาศแบบนี้เนี่ย เราก็เดินเล่นทัวร์แมปเฉยๆ มันก็ผ่อนคลายแล้วนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แค่เดินทัวร์แมปเฉยๆ จริงๆ อ่า Handheld พี ซี เนี่ยก็มีหลากหลายนะครับ ใน ในทุกวันนี้เนี่ย มีหลายแบรนด์หลายรุ่นนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งการปรับปรุง พอร์ตต่างๆ แบตเตอรี่นะครับ ส่วนอื่นๆ แล้วก็ใช้ชิปเดิมก็มีนะครับ อย่างเช่นตัว ROG Ally X นะครับ ก็จะใช้ชิปเซตตัวเดียวกันนี้เลย ก็คือตัว แซด วัน Extreme นะครับ โอ้ ฝั่งนั้นก็เดี๋ยวลองขึ้นไปดู เดี๋ยววิ่งเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยววิ่งบนหิมะ ปุ๊บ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 สวยดีนะครับ แมปนี้ อื้อหือ ตอนเริ่มคลิปเนี่ย แบตเตอรี่เรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เนี่ย ห้าสิบ แล้วนะครับ หมดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลาแค่ สิบ กว่านาทีเท่านั้นเองเราเปิดโหมด เทอร์โบ ด้วยนะครับ จริงๆ โหมด Performance เนี่ยก็อาจจะ อาจจะประหยัดกว่านี้ได้นิดหน่อย แต่ว่าก็พอๆกันแหละครับคุณผู้ชม มันก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย ตรงนี้ก็สวย สวยเกิน ต่อให้จะเป็นช่วงฤดูหนาวที่หิมะตกปกคลุมไปทั่ว แต่มันก็สวยไปอีกแบบนะครับ ต่อให้มองไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ แต่มันก็สะอาดตาดีนะครับ สวยดี ธรรมชาติ ว้าว เดี๋ยวเราทัวร์ให้แบตเตอรี่มันเหลือสักประมาณ สามสิบ หรือว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน อะไรเนี่ย อืม อ่านไม่ออกเลย ภาษาอะไรไม่รู้นะครับ ข้อดีของการเล่นบอร์ด ROG Ally มันก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ต่างจากการ เล่นบนคอมพิวเตอร์ก็คือ เราสามารถ ปรับความเร็วในการหันการส่ายการ วิ่ง อะไรต่างๆได้นะครับ อย่างเช่น แบบนี้เนี่ยผมจะหันช้าๆแบบนี้ก็ได้นะครับ เวลาหันซ้ายหันขวาแบบนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งการเดินนะครับ จะเดินให้เร็วขึ้น ค่อยๆเร็วขึ้นแบบนี้นะครับ หรือวิ่งเลย เนี่ยแบบนี้นะครับ มันทำได้ ก็เหมือนกันกับตอนที่เราขับรถนะครับ รถแทรกเตอร์ รถอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะสะดวกนะครับ เวลาที่เราจะเลี้ยวหรือว่า จะวิ่งนะครับ โอ้ตอนนี้ประมาณเก้า โอ้สิบนาฬิกานะครับ สิบโมงภายใน simulator นี้นะครับ สิบโมง บรรยากาศดีมาก สิบโมงแต่ว่า มันดูอึมครึมอึมครึมนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูหนาวด้วย อะไรเนี่ย อืมเดี๋ยวเราไปทาง อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ เฮ้ยแบตเหลือสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราน่าจะอยู่แถวๆอ่ะตรงไหนเนี่ย เอ้า อืม อ๋ออยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เอ่อเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ดีกว่าแล้วก็ มาถึงทางเข้าหน้าบ้านที่ผมสร้างไว้นะครับไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า เพราะว่าแบตเตอรี่มัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวผมวิ่งดีกว่า <laughs> เผื่อจะไปถึงบ้านทันนะครับ โอ้โห สวยมาก จริงๆใน อี พี ที่แล้วเนี่ยมัน ผมได้พา คุณผู้ชมดูแทรกเตอร์คันโปรดของผมนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้ซื้อ แต่ตอนนี้เราซื้อแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาวิ่งไปดู ผ่านหน้าบ้านสักหน่อย แล้วก็พาไปดูแทรกเตอร์ตรงที่แทรกเตอร์จอดอยู่ดีกว่านะครับ ซื้อมาแล้วนะครับใน simulator ตัวนี้ หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ้ยแล้วมันใช้เงินจริงหรือเปล่า ไม่นะครับ ไม่ไม่มันคือ อ่า มันคือ currency ที่อยู่ใน simulator นี้อย่างเดียวนะครับ ไม่ไม่ได้เกี่ยวว่าเราจะต้องเติมเงินจริงอะไรเข้าไปแบบนั้นนะครับ มันคือ มันคือเงินในเกมนะครับ มันคือเงินในระบบ ไม่ไม่เกี่ยวข้องกับเงินจริงนะครับ เงินจริงเราซื้อแค่เกมนี้มาก็ก็จบเลยนะครับ ก็ซื้อครั้งเดียวซื้อขาดเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้จ่ายอะไรเพิ่มนะครับ นอกจากว่าเราจะซื้อพวก ดี แอล ซี ซึ่งก็ ยังไม่จำเป็นต้องซื้อ ดี แอล ซี ก็ได้นะครับ อย่างเช่นพวก แทรกเตอร์ของ Kubota แบบนี้นะครับ เราอาจจะต้องซื้อ ดี แอล ซี แยก Downloadable Content นะครับ ซึ่งจริงๆก็ไม่จำเป็นนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมก็ ไม่ได้ซื้อ ดี แอล ซี อะไรเลยนะครับ ก็มีแค่ตัว Base Game แล้วก็ติดตั้งตัว ดี แอล ซี ที่มันฟรีเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเงิน เจ็ดแสน ที่อยู่บนมุมบนขวาอันนั้นคือเงินในเกมนะครับ เงินในเกม อันนี้คือทางเข้านี่ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ที่เราไปสร้างบ้านกลางน้ำ อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีบ่อน้ำอยู่ตรงนี้ ล้อมรอบนะครับ ล้อมรอบ เนี่ยสองฝั่งแล้วก็เหมือนเป็นเกาะตรงกลาง แล้วก็ผมก็ทำทางเข้าไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ เพราะว่า มันสวยมากแล้วก็มันมีอะไรที่อยากจะเล่าให้ฟังเยอะแยะเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเดิมทีตรงนี้เนี่ยมัน มันเป็นป่านะครับ ต้องมาปรับตัดต้นไม้แล้วก็ปรับดินเกรดดินแล้วก็โอ้อะไรอีกเยอะแยะเลยกว่าจะไปสร้างบ้านในนั้นได้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ มีบ้านแล้วก็มีรถจอดอยู่ด้วย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรถแทรกเตอร์ที่ผม คันโปรดของผมดีกว่านะครับ โอ้แบตเหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราต้องวิ่งละ <laughs> เดี๋ยววิ่งแล้วกันนะครับ เมืองตรงนี้เนี่ยช่วงกลางคืนช่วงหัวค่ำนะครับ เขาก็จะมีการสั่นระฆัง มีการ เอ่อ เปิดเพลงอะไร โห บรรยากาศได้มากครับตรงนี้สวยมาก บรรยากาศดีมากๆ เอ๊ะ อยู่ตรงนี้ไม่น่า อันนี้รถเก็บหินนะครับ ผมก็เอาไปจอดไว้ทั่วไปเรื่อยแหละ ตรงไหนจอดได้ก็จอดนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำที่จอดรถ แทรกเตอร์คันนี้ก็โอเคนะครับ ก็ดีมากเลย อันนี้เป็นรถ เอ่อ อู้ สุดยอดครับ คันนี้ เอาไว้หว่าน เอ้ย ไม่ใช่หว่าน เอาไว้พ่นปุ๋ยฉีดยาฆ่าแมลงก็ได้นะครับ ยาฆ่าหญ้า ยาพ่นปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยน้ำ เดี๋ยวพาไปดูแทรกเตอร์ดีกว่า ก่อนที่แบตจะหมดนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาขับรถเลนขวานะครับ วิ่ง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  เดี๋ยวไม่ทันนะครับ <laughs> เพราะว่าเนี่ยใกล้จะถึงแล้วครับ อยู่ข้างหน้าเราตรงนี้นี่เอง ตรงนั้นนะครับ เป็นร้านขายอุปกรณ์เกษตรนะครับ ขายแทรกเตอร์ ขายทุกอย่างเลย อยากได้อะไรตรงตรงนี้มีหมดนะครับ ว้าว สวยมากนะครับ ช่วงฤดูหนาว ใบไม้ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ <laughs> มีแต่หิมะ มัน มันผลัดใบนะครับ เพราะว่าลดการคายน้ำของต้นไม้ ส่วนนี้ก็เป็นรถ อ่า harvester นะครับ รถเก็บเกี่ยว ก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่หัวเก็บเกี่ยวอะไรเข้าไป รุ่นนี้เนี่ยผมก็ชอบมากเหมือนกัน ปกติก็จะใช้รุ่นนี้ตลอดเลยนะครับ ของ Claas นะครับ นี่ก็จะเป็นหัวเกี่ยว ธัญพืชต่างๆนะครับ พวกข้าวโอ๊ต ข้าวสาลีนะครับ คาโนล่า คาโนล่านะครับ หรืออื่นๆ โอ้โห ดูกระจัดกระจาย จริงๆ โอ้ หนัก ไม่เป็นไรนะครับ ก็เอาไว้แบบนี้แหละ <laughs> เอ่อ เอ้า ไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ เอ้า ผมเข้าใจว่าผมเอาจอดไว้ตรงนี้นะเนี่ย อ๋อ นี่ไง นี่ไง อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ตกใจหมดเลย นี่คันนี้นะครับ เราซื้อมาแล้ว ดูสฟา เป็นยี่ห้อของเยอรมันนะครับ ส่วนคันนี้ก็ของจอห์นเดียนะครับ อันนี้ก็ใหญ่สุดเลย พี่เบิ้มนะครับ หกร้อยกว่าแรงนะครับ หกร้อยแรงม้า ส่วนคันนี้ก็น้องเล็กนะครับ น้องเล็ก น่าจะประมาณสักสามร้อย สองร้อยกว่าแรงได้ จริงๆคันซ้ายกับคันขวาเนี่ยก็เหมือนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราก็เกาอยู่ดีนะครับ ไม่ว่าจะคันซ้ายหรือคันขวา ล้อเล่นนะครับ โอเค นี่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 นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่รถแทรกเตอร์ของเราดีกว่า คันนี้นะครับ เป็นคันโปรดเลย ชอบมากๆนะครับ สีเนี่ยก็เป็นสี original ของยี่ห้อเลยนะครับ ดูสฟา ก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ สวยมาก ผมใช้ล้ออ่าล้อกว้างนะครับ เอ๊ะหรือล้อปกตินะ ลืม ล้อกว้าง ล้อกว้าง โอเค อันนี้เป็นล้อกว้างนะครับ แล้วก็ใส่เวทเข้าไปด้วย ใส่เวทตรงนี้ ตุ้มน้ำหนักนะครับ ลูกตุ้มน้ำหนัก ข้างละตัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ข้างนี้ตันหนึ่ง แล้วก็ข้างนี้อีกตันหนึ่ง ก็น้ำหนักเพิ่มเข้าไปอีกสองตัน แล้วก็นี่เป็นรุ่นที่แปดนะครับ แปดสองแปดศูนย์ นะครับ ซีรีส์แปด สวยมากนะครับ สวยมาก ลองเปิดไฟสิ อ่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 เปิดไม่ได้นะครับ น่า ผมจำไม่ได้ว่าเปิดไฟปุ่มไหน โอเค ไม่เป็นไร เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เปิดไฟปุ่มไหนอะ อืม ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เออเนี่ยครับ สวย สวยจริงๆ อันนี้คือคันโปรดของผมนะครับ มันก็ไม่ได้ถือว่าแรงที่สุดที่มีนะครับ เพราะว่าแรงที่สุดที่มีเนี่ยมันก็ โอ้โห หกร้อย แรงม้าเลย หกร้อย กว่าๆ ซึ่งคันนี้เนี่ยน่าจะประมาณสัก สองร้อยแปดสิบ สองร้อย ปลายๆนะครับ เกือบ สามร้อย แรงม้า ส่วนข้างในนี่ก็ โอ้โห ไฮเทคนะครับ มันก็จะมีพวกระบบ จี พี เอส ต่างๆ พวกระบบ Assist ในการ ในการไถ ในการวิ่งต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในนี้ อันนี้เกียร์เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าเป็นเกียร์แบบ น่าจะ power shift อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ ปึ๊บ Custom เป็นเกียร์ อ๋อ ซี วี ที เหรอ เกียร์ ซี วี ที สองร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ Configuration ก็เป็น Standard แต่ว่าใส่ weight เข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ weight เข้าไป จริงๆ ถ้าไม่ใส่มันก็จะประมาณนี้ weight ก็ อ่าข้างละตัน อ่าจริงด้วยครับ ข้างละตันนะครับก็ว่ากัน นี่เราซื้อของจริงมาแล้ว ก็อยู่ตรงนี้นะครับ สุดยอดมาก สวยมากนะครับ สวยเกิน เดี๋ยวไว้ อี พี หน้าๆนะครับ คลิปหน้าๆ เดี๋ยวเราจะมา มาใช้งานเจ้าแทรกเตอร์คันนี้กันนะครับ จริงๆก็ใช้มาจน จนฝุ่นมันเขลอะแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้คุณผู้ชมน่าจะสังเกตเห็นว่าฝุ่น ดินอะไรเกาะเต็มเลยยังไม่ได้ล้างนะครับเนี่ยโอ้โดยเฉพาะตรงนี้ แหมโสโครกจังเลย โอ้โสโครกเลยทีเดียวเอ่อสกปรกนะครับสกปรกนิดหน่อยแต่ก็ก็โอเคครับถือว่าโอเคก็ยังสวย ก็ตามตามปกติรถแทรกเตอร์ใช้งานมันก็เป็นแบบนี้แหละ ฝุ่นเกาะธรรมดานะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาย้อนรอยทางเดินที่เรามาเมื่อกี้ แล้วก็เดี๋ยวไปจอดหน้าบ้านแล้วกันนะครับคิดว่าน่าจะทันอยู่ตอนนี้ก็แบตเตอรี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เอ่อ ผ่านมากี่นาทีเนี่ย คุณผู้ชมก็ลองลองประเมินดูนะครับว่า แบตเตอรี่มันก็ลดจริงแบบนี้แหละนะครับแบบแบบนี้เลยประมาณนี้แหละเราเริ่มตอน บ่ายสามครึ่งเนาะ บ่ายสามครึ่งตอนนี้โอ้แบตเตอรี่ขึ้นสีแดงแล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมสังเกตด้านล่างนี้ตรงนี้นะครับในกล่องตรงนี้เนี่ย ก็จะเห็นว่า มันขึ้นแดงแล้วนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหลดพวบเลย ผมว่า ค่อยว่ากันนะครับค่อยว่ากัน เดี๋ยว อี พี นี้ก็น่าจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับ การพาทัวร์แล้วก็พาดูของจริงนะครับว่า เปิดโหมดเทอร์โบเล่น โอ้ได้แค่กี่นาทีเนี่ย บ่ายสามครึ่งถึงบ่ายสามห้าสิบสามเองอุ้ยยี่สิบสามนาทีเองนะครับ แบตจากเจ็ดสิบเหลือแค่สิบเจ็ดโอ้โห my god โอเคไปแล้วครับคุณผู้ชม ผมก่อนที่เครื่องมันจะดับนะครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ ผมต้องออกก่อนละ เพื่อ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วจะทันไหมเนี่ยไปแล้วครับเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ